แป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บ โอเคเชิญประธานต่อเลยครับ
ครับผมก็ยังไงก็อดทนฟังนะเพราะว่า พวกเราจะมีการปฏิญาณตนร่วมกันแล้วก็เพลงให้คำมั่นสัญญาร่วมกัน นะครับสำหรับข้อต่อไป ไปเดินทางไปร่วมงานศพในส่วนของกรรมการสหภาพ ถ้ามีพี่น้องและครอบครัวพี่น้องเสียชีวิตนะครับในส่วนของบริษัทออกไปบริษัทก็ปรับให้
ต้องกดหยุด
จากที่ให้กรรมการลาไปก็ให้ไปได้2 คนถือว่าเป็นวันทำงานร่วมกับบริษัทครับอันนี้ก็ปรบมือให้เขาหน่อยครับ อู่ข้าวอู่น้ำของเรา ชมบ้างไม่ใช่ด่าแต่เขา นะชมบ้างปรบมืออีกเลย นายจ้างยืนอยู่เต็ม HR ยืนอยู่เต็มก็ปรบมือให้หน่อย ดังอีก ดังอีก ถ้าปรบมือให้แล้วก็อย่ามาหาเลิกจ้างพนักงานบ่อยนะ อย่ามีกฎระเบียบมาเพิ่มเติมให้คนงานอยู่ยากลำบาก ขอบคุณมากๆไม่งั้นมันจะจบไม่สวย
แน่นอนจริง
สำหรับเงินขึ้นปีนี้ 3.3% บวก300 บาทครับพี่น้อง คนกำไรน้อยกว่าเดิมแต่เราได้ เยอะกว่าเดิมพี่น้องเพราะเราเงินขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วปรบมือให้กรรมการหน่อย สำหรับข้อต่อมาเป็นไฮไลท์ แล้วก็พวกเราจะปฏิญาณตนร่วมกันแล้วก็ร้องเพลงคำมั่นสัญญาด้วยกัน นะครับ ในการขานครั้งแรก มันอาจจะไม่ถูกใจ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่น้อย แต่มันจะมีบวกบวกบวกนะ ให้เราเข้าใจใช่ไหม ประมาณว่าเฮ้ยประธานโลกคุณมาเรียกร้องเท่านี้ แฟนที่อื่นเขาก็ บอกว่าเราได้เยอะสิ ต้องให้แจ้งสภาพการจ้างเท่านี้เงินบวกเท่านี้ต่างหาก เป็นค่าความร่วมมือ
Happy birthday เนี่ย
สำหรับ ผลการเจรจาโบนัสในปีนี้นะครับ ตัวเลขที่ได้มา
ปักวะ ปักไฟ
สุดแล้วพี่น้อง
เนียวเตะซื้อ
ทำงานหนักมาตลอด
ตีไฟ
ไม่เคยทรยศพี่น้อง แม้แต่วันเดียว ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ กับกรรมการทุกคน โบนัสปีนี้ 4 เดือน คือเก่า 4 เดือน เงินบวก 65,000 บาท บวกอีก 10,000 บาท แล้วก็บวกอีก 10,000 บาท บวกไปบวกมาเป็นแปดเท่าไหร่พี่น้อง
85,000
เสียงดังๆหน่อย ดีใจไหม เอาไหมถ้าเอาเสียงดังๆเสียงดังๆ รวมโมเดลเป็นบวก85,000 บาทขอบคุณพี่น้อง อาจจะห่างไปน้อยในการต่อรองนะครับ ก็อยากจะถามพี่น้องว่า ดีใจกันไหม ถ้าดีใจประธานขอมติ
3% 3.3 บวก 300 ไหม
รับรองด้วยกันยกมือครับ ไปลงนะครับเอาไว้เอาไว้แล้วเราจะกล่าวปฏิญาณตนร่วมกันว่าจะรักษาสภาพแรงงานไว้ด้วยชีวิต สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมา อีกบวกหมื่นบวกหมื่นคือความร่วมมือของพี่น้อง และก็ในส่วนของอีกอย่างก็ อ๋อในการเตรียมโมเดล IMV ย่านพระเจ้าย่าน โหดบริงานใหม่
ปาโบ
โอเคนะ
กลัว
เข้าใจนะเข้าใจนะเข้าใจยกมือข้างไว้ข้างไว้ ขอเวลาอีกสักประมาณ ไม่เกิน10 นาทีครับแล้วพวกเราจะร้องเพลงด้วยกันเอามือลงได้